ทุกคนทุกคนเขาเราเป็นอ่งเงาเงาเนาะทุกคนเงียบเงาบานเมืองเนาะมใครกินเรากินเบียร์แล้วทุกคนเออโบคือสมัยโกรธเนาะทุกคนเงียบเงาบานบานพลสวรรค์ดักสองลครปาก์เซเงียบแห้งทุกคนมตทข่อยผู้เดียวเขาเขาเราเป็นอย่างนอทุกคนเนาะโอ้ครับจุดเลยทุกคนคนทุกคนที่คนกินเหล้ากินเบียร์คือหลายปีผ่านมากเนาะเงบเงาแห่ ไม่กินขอไปแล้วทุกคนเด้อีนขาไก่ทุกคนไม่สิไม่กินได้แล้วทุกคนอทุกคนขัดจูดนะทุกคนจูดจดจูดจูดจูดงามแงงามทุกคนบ้านจะจูด้วยกันาทุกคนบ้าน้จดอะไรจะเริ่มบอกปลายยทุกคนเด้อจูด้าทั้งายนฝั่งเเนาะ บ่อีไปกินเหล้ากินเบียร์ทุกคนเหียมเงาแหงเหนาะบ่ฮห้ว่าทั้งบาทเดือนน่ะกินเหล้ากินเบียรอยู่บ่อทังบาทพวกสวรรค์เหี้ยมแหงทุกค